พร้อมนะ ได้เลย ไปหาของฟรีกันเถอะเพื่อน ว้าว ขอเลยก็แล้วกันน่ะ เฮ้ย
อาหารในคุกเนี่ยอร่อยนะ
เฮ้ย สวยแล้วสวยแล้ว
ไปเร็วเข้าเชิญเลย และนี่ก็คือคุกส่วนตัวของเธอนะ
โอ้ย หน้าสดไม่
โชว์หน้าสดให้ชินๆกันแล้วกันพอต่อจากเนี่ยไม่มีละ
เดี๋ยว ไม่ โอ้ย
เป็นอะไรไม่ทราบฮะ
คือฟันหนูเจ็บนะคะ
คุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ นี่เธอฉันมาแล้ว อ๋อเธอเองเหรอ ดูสิว่าฉันมีอะไร อยากแต่งหน้าไหมโอเคโอเคได้เลยงั้นก็หนึ่งโดสสำหรับลิปสติก ทาเลยนะ ตอนนี้เธอก็ดูดีหน้าไม่สดแล้วนะจ๊ะ แม่เคยสอนว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในคุกก็ตามใช่แล้วล่ะเสร็จเรียบร้อยฮะ
เอาละได้เวลาตรวจละ ฮะทำไมกุญแจมาถึงได้เล็กแบบเนี่ยอ๋อแน่คุณครับ ผมเอากุญแจมาให้แล้วครับโอเคงั้นก็จัดการให้ด้วยนะ
นี่เธอฉันมาแล้วเออไงฉันเอาลิปสติกมาให้เธอด้วยนะดูสิอ่ะทาเลย สวยเลยใช่ไหมอุ้ยสวยบาดตามากเจ๊เฮ้ย
นี่เมื่อไรจะเสร็จกันละเนี่ย เออไม่ไม่รู้สิคงจะอีกนานละมั้ง
เออ เฮ้ย เออโอย
อ๋อ
เออฉันฉันฉันมีงานด่วนอะ
เดี๋ยวก่อนนะเธอ ได้เวลามาตรวจของผิดกฎหมายละ แล้วเครื่องสำอางเธออยู่ไหนกันล่ะฮะเธอรู้ใช่ไหมว่าห้ามแต่งหน้าในเนี่ย
ไม่มีเห็นหน้าสดไหมเนี่ย
โอ้ยังงั้นเหรอ อยู่ในนี่หรือเปล่า <laughs> หรือว่าในนี้
จะมีได้ยังไงกันแล้ว
ในนี้ก็ไม่มีอ่ะ เฮ้ยโอเคสงสัยจะพูดความจริงฮะเฮ้ยเดี๋ยว นี่อะไรอ่ะ อ๋อเจอแล้ว แก
เออคือเห็นจังๆเลย
แค่เนี้ยก็หมดแล้วใช่ไหม
ไม่ เค <laughs> รื่องสำอางฉัน ตอนที่ไม่มีใครดูเราอยู่ ก็ได้เวลามาเหลากันแล้วล่ะ เอาละไม่มีใครอยู่จริงๆด้วยอ่ะมาเหลากงกันเลย และ เสร็จเรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ
เดี๋ยวเธอจะทำอะไรเนี่ย
โอ๊ย
ฉันจับได้ละช่วยส่งช่างมาด้วยครับ ผมมาซ่อมลูกกรงแล้วครับ เออโอเคช่วยซ่อมให้หน่อยสิ เฮ้ยพวกนักโทษเนี่ยมันก็เหลือกินจริงๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอเคไปไปก็ได้ละ
เฮ้ยสวยจริงๆเลย ดิเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยลิปสติกเฉย อืมสวยเชง แบบนี้คุณกะไม่รู้แน่นอน คนสวยจะขาดคิ้วไปได้ยังไง เฮ้ยไม่มีกระจกลำบากชะมัดเลย อ๋อ แบบนี้ฉันจะต้องออกไปเอากระจกซะแล้วสิ นี่ไงสวยเลยใช่ปะล่ะ ไปแล้วนะ อ๋อ หลับอยู่เหรอคะ เอาล่ะระวังนะเราระวังอย่าให้ตื่น เย้ อุ๊ย แบบนี้ต้องแกล้งสักหน่อย สมน้ำหน้าคุณตำรวจ
เออเออเออใครใครเป็นอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่นะไม่ เธอได้เลยครับ นี่เธอแอบเอาเครื่องสำอางมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย ห้ามเอาเมคอัพเข้ามานะเข้าใจไหม
เออขอโทษด้วยค่ะคุณตำรวจ
ไปเชิญ
นี่เธอฉันมาแล้วเอาอะไรมาด้วยนะ นี่เธอเธอว่าฉันอ้วนอย่างนั้นเหรอฮะ ไม่ใช่ ลองเปิดดูสิเธอ อุ๊ยสวยจังเลยอ่ะ นี่ไงใส่อายแชโดว์ลงไปนะ สวย เธอเนี่ยหน้าเหมือนนางงามเลยอ่ะ
เฮ้ยวันนี้เนี่ยผ่านไปช้าเหลือเกินเมื่อไรจะมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างนะ
เออ
<coughs> ยุ้ยเออสสวัสดีครับท่าน
อ่าฮะ ช่วยแต่งตัวให้เป็นระเบียบหน่อยได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยนั่นอะไรวะนั่นอะ อะไรเป็นเส้นเป็นเส้น
อ๋อโอเค
นี่เธอแต่งตัวให้เรียบร้อยสิ
ฉันหล่อเล่นฉันเองจะไม่ได้เหรอเมแกนโอ้เธอนี่เอง
เออแปลกจริงๆเลยฮะ
เฮ้ยคุณตำรวจอีกแล้ว
เน่ไม่ทำการทำงานแล้วไงอะไปได้แล้วไป
นี่เธอดู รองเท้าฉันอะ เฮ้ยให้ฉันเหรอ ลิปสติกสีแดงชอบเลยอ่ะ อืมฉันว่าสีเนี้ยเข้ากับเธอมากเลยนะ อุ๊ยขอบใจนะ sis
สวัสดีครับ เออเนี่ยเราตาฝาดไปหรือเปล่าฟะเนี่ยเฮ้ยหิวจริงๆเลยนะ เดี๋ยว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  นี่มันลิปกลอสหรือเปล่าเนี่ย ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าห้ามเอาเมคอัพเข้ามา
อ๋อค่ะค่ะขอโทษที
โอ้โห
เน่ไม่ใช่ของคุณซะหน่อย
เออก็ได้เชิญเข้าไปเลยไป
อ๋อเฮ้ยอาหารมาแล้วเออนั่นอะไรอะคะ อายแชโดว์ในแอปเปิลเหรอสวยอะ ใช่ไหมดูดูขนมปังนี่ซะก่อน โอ้โหเก่งจุงเบยอะแล้วนี่อะไรอะ อ๋อนี่ไง สีทาเล็บสวยใช่ไหมล่ะ โอ้โหคุณกาดมาแล้ว
นี่เธอสองคนมัวคุยอะไรกันอยู่เนี่ยฮะแล้วเนี่ยอะไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อะไรขอชิมหน่อย อืม เฮ้ยนี่มันน้ำอะไรฟะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห โอ้โห เยอะเยอะ
เอ่อไปเยี่ยมเพื่อนได้หรือยังคะ
อ๋ออ๋อครับเออเชิญเลย
นี่เธอโอ้โหไปอัพไซด์ตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้เปล่าฉันซ่อนมาสคาร่าไว้ในนี้ต่างหากล่ะอันนี้ด้วยนะโห แล้วก็ลิปสติกแล้วก็อีกอย่างอ่ะอ่ะ palette ก็มี เออเออคือ สวัสดีค่ะ
เออคุณคนสวยคือผมเออ ฮะ
เออไปไปก่อนนะคะ
อ๋อหมายหมายความว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย ทีนี้ฉันก็เออเออเฮ้ยเดี๋ยวแล้วแล้วฉันจะเออเออสวยแล้วไงเพื่อนๆสนุกกันใช่ไหมล่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ที่ช่อง Kaboom Zoom ด้วยนะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดฮาแบบนี้แล้วมาติดตามเบื้องหลังป่วนๆได้อีกครั้งหน้าแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะจ๊ะทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย